การนัดบอดที่ล้มเหลวได้สอนผมเกี่ยวกับพระเจ้า ชื่อผู้เขียน แดเนียล แฮมลิน ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ผมรู้สึกได้ว่าหัวใจของผมเต้นแรง ความสงบที่เคยมีหายไปเหมือนน้ำที่ไหลออก ผมเคยรู้สึกแบบนี้ตอนที่ยืนอยู่ที่ขอบหน้าผาสูง หนึ่งร้อย ฟุตเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ครั้งนี้ผมรู้สึกมากกว่า ผมกำลังนัดบอด ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงตัดสินใจนัดบอด ผมเกลียดการนัดบอด มันอึดอัด น่าหวาดหวั่น และผมกลัวการถูกปฏิเสธ มันคือทุกสิ่งที่ผมพยายามหลบหลีกมาโดยตลอด แต่ในที่สุดผมก็ไป ผมพยายามรวบรวมความกล้าและแนะนำตัวเองต่อผู้หญิงที่ผมอยากให้ประทับใจ แต่ถ้าผลออกมาไม่น่าประทับใจ ผมก็จะไปบอกกับคนที่จัดนัดบอดถึงบทสนทนาที่น่าอับอาย และอธิบายให้พวกเขาฟังว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ แผน ความจริงแล้ว ผมอยากจะทำให้แคทเธอรีนประทับใจ เราได้พูดคุยผ่านโทรศัพท์ก่อนที่จะเจอกันในวันนัดบอด เธอเป็นคนสนุกสนาน ติดดิน และชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ผมพยายามคิดนอกกรอบว่าทำอะไรในวันนัดบอดที่เธอไม่เคยทำมาก่อน ทำสิ่งที่ไม่มีคู่เดทคนไหนเคยคิดจะทำ แต่ผมมีแผน ผมมาพร้อมกับแผน คือเราจะไปตกปลาด้วยกัน ผมรู้ว่ามันฟังดูไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงฝันอยากจะทำในเดทครั้งแรก แต่ผมสัญญาว่ามันจะไม่แย่อย่างที่คิด ผมเตรียมขนม เก้าอี้และเบ็ดตกปลา ขับรถไปยังทะเลสาบใกล้ๆภูเขา ผมวางเก้าอี้ใกล้ริมน้ำและเริ่มตกปลา เรานั่งริมน้ำพูดคุยและเรียนรู้จักกันและกัน เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดี เธอดูจะชอบและมีความสุข เพราะเธออยากจะไปทานข้าวเย็นต่อหลังจากที่เราตกปลาเสร็จ แต่ปัญหาคือ ผมไม่ได้เตรียมแผนอะไรอีกเลยนอกจากตกปลา ผมไม่คิดว่าเราจะมาไกลขนาดนี้ แน่นอนว่ามันคือเดทตอนบ่าย และผมไม่ได้คิดว่าเราจะไปด้วยกันได้ดีจนเธออยากจะไปกินข้าวต่อตอนเย็น เดทที่ล้มเหลว ผมเสนอร้านอาหารบางแห่ง พยายามจะดูว่าเธอชอบที่ไหน แต่เธอตอบอย่างสุภาพว่าให้ผมเลือก เหมือนอย่างที่ผมพูดไว้ ผมอยากทำให้แคทเธอรีนประทับใจ เลยไม่ได้บอกเธอว่าเราจะไปไหนกัน แต่ผมพาเธอไปร้านสเต็กที่ผมชื่นชอบ มันค่อนข้างแพง แต่ผมหวังว่ามันจะทำให้เธอประทับใจ ร้านสเต็กจัดว่าเป็นร้านที่คลาสสิกสำหรับชาวตะวันตก ร้านตกแต่งด้วยชุดคาวบอยและถ้วยรางวัลมากมาย เมื่อเราได้นั่งที่โต๊ะของเรา ผมรู้สึกโล่งใจที่เดทของเราเป็นไปด้วยดี เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที พนักงานเข้ามารับออเดอร์ แคทเธอรีนสั่งก่อน
ฉันขอสลัดจานนึงค่ะ
ถึงจุดนี้ผมจำได้ถึงเรื่องเล็กๆที่สำคัญมาก ที่เธอเคยบอกผมเมื่อเราคุยโทรศัพท์กัน เธอทานมังสวิรัติ และจุดนี้เองที่ผมรู้สึกว่าผมได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุด ใช่แล้ว ผมพาคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์มาเดทที่ร้านสเต็ก และมันก็ไม่มีเดทครั้งที่สอง การเดทเหมือนการได้ยินพระเจ้าอย่างไร ผมแบ่งปันเรื่องราวนี้เพราะมันสอนผมบางสิ่งเกี่ยวกับการเดินไปกับพระคริสต์ เราทุกคนมักคิดว่าเราต้องทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า ทำสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเรารักพระเจ้ามากแค่ไหน และเราเสียสละมากแค่ไหนเพื่อพระองค์ ถึงแม้ว่าเป็นความต้องการของเราที่จะถวายบางสิ่งกับพระเจ้าด้วยใจขอบพระคุณ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นความต้องการที่ดี แต่เรามักจะคิดว่าท่าทีหรือการกระทำคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ สิ่งที่ผมทำให้แคทเธอรีน คือสิ่งที่ผมมักจะทำให้พระเจ้า แทนที่จะฟังเธอ ผมกลับเลือกร้านอาหารด้วยความคิดของผมว่ามันจะทำให้เธอประทับใจ และเรามักจะทำสิ่งนี้กับพระองค์เช่นกัน แทนที่จะฟังพระองค์และเรียนรู้ว่าสิ่งไหนจะทำให้พระองค์พอพระทัยมากขึ้นจากพระธรรมของพระองค์ ผมพยายามที่จะทำให้พระองค์ประทับใจด้วยวิธีของผมและเรียกมันว่าการเสียสละหรือการรับใช้ ตัวอย่างเช่นกีฬาโต้คลื่นเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของผม และพระเจ้าทรงใช้มันในพันธกิจของพระองค์หลายต่อหลายปี จนถึงจุดหนึ่ง ผมตัดสินใจที่จะหยุดเล่นกีฬานี้ เพียงเพื่อจะให้พระเจ้าเห็นว่าผมพร้อมที่จะเสียสละเพื่อพระองค์มากแค่ไหน บางคนอาจรู้สึกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ไม่ยาก แต่สำหรับผมไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลย กีฬาโต้คลื่นเป็นความหลงไหล เป็นงานอดิเรก เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผม และผมต้องดิ้นรนต่อสู้กับการหยุดเล่นมันตลอดช่วงเวลานั้น เมื่อผมได้อ่านหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสอง ทำให้สิ่งที่ปิดตาผมอยู่หายไป พระธรรมได้กล่าวว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชา และเครื่องสัตวบูชามากเท่ากับการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์หรือ ดูเถิด ที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชา และซึ่งจะสดับฟังก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้ ผมเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการการเสียสละของผม พระองค์ต้องการการเชื่อฟัง ผมจำเป็นต้องเชื่อฟังพระเจ้าทุกสิ่งในชีวิต รวมถึงการเล่นโต้คลื่น มันไม่ใช่การเสียสละง่ายๆเพียงเพื่ออยากทำให้พระองค์ประทับใจ อย่าเข้าใจผมผิด ผมเชื่อว่าอาจมีบางครั้งในชีวิตที่พระเจ้าบอกให้เรายอมละบางสิ่ง และเราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระองค์ แม้ต้องเสียบางอย่าง เพราะพระองค์ทรงรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา แต่มันต้องเกิดจากการเชื่อฟังไม่ใช่ความเสียสละ สิ่งที่แตกต่างกันคือการเสียสละ คือการยกย่องตัวเอง ในขณะที่การเชื่อฟังคือการยกย่องพระเจ้า ถ้าเราอยากทำให้พระเจ้าพอพระทัย เราจะไม่ทำให้พระเจ้าประทับใจด้วยกำลังของเรา แต่ด้วยการเชื่อฟังพระองค์ การเชื่อฟังจะต้องมีความวางใจและความสนิทสนมระหว่างสองฝ่าย การเชื่อฟังต้องรับฟังก่อนและตอบสนองต่อสิ่งนั้น ผมพาแคทเธอรีนไปตกปลาเพราะผมรู้ว่าเธอชอบอยู่กับธรรมชาติและชอบกิจกรรมกลางแจ้ง การสนทนาทางโทรศัพท์ ไม่ใช่การพูดฝ่ายเดียว แต่เป็นการพูดคุยระหว่างเราสองคน ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าควรเป็นเช่นเดียวกัน เราควรมีการสนทนากับพระเจ้า วิธีเดียวที่ทำให้เรารู้จักคนคนหนึ่ง คือการที่เราใช้เวลากับคนนั้น ใช้ชีวิตด้วยกันและพูดคุยกับเขาอย่างจริงใจ ผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าก็ไม่ต่างกัน วิธีเดียวที่ทำให้เราเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระองค์คือการใช้เวลากับพระองค์ อ่านพระคำของพระองค์ พูดคุยกับพระองค์เพื่อเราจะติดสนิทกับพระองค์ ผมพบว่าผมมักจะทำผิดพลาดกับพระเจ้า เหมือนที่ผมทำผิดพลาดกับแคทเธอรีน ผมต้องการวิธีที่รวดเร็วที่จะทำให้เธอประทับใจโดยการแสดงให้เธอเห็นว่าผมยอมจ่ายมากเพียงใดสำหรับการกินข้าวกับเธอ แทนที่จะทำให้วันนั้นเป็นวันของเธอ ผมกลับทำให้วันนั้นเป็นวันของผมที่เธอจะประทับใจ และหลายครั้งผมพบว่าผมเดินไปกับพระคริสต์เพื่อตัวผมจะทำให้พระองค์ประทับใจมากกว่าเพื่อพระองค์ ผมเชื่อว่าสิ่งเดียวที่พระเจ้าต้องการจากเราคือการติดสนิทกับพระองค์ ไม่มีทางลัดไหนที่จะทำให้เราได้สิ่งนี้ นอกจากการที่เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์ และเมื่อเราใช้ชีวิตเชื่อฟังพระองค์ เราจะพบเสรีภาพที่แท้จริง เมื่อผมรู้ว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้พระเจ้าประทับใจ สิ่งที่ผมทำไปไม่ใช่การเสียสละหรือความพยายามที่สำคัญอะไร การเสียสละเดียวที่สำคัญคือการเสียสละชีวิตของพระเยซูบนไม้กางเขน ผมเริ่มมีประสบการณ์บนเสรีภาพและความชื่นชมยินดี ซี เอส Lewis กล่าวไว้ว่า การเชื่อฟังเป็นหนทางแห่งเสรีภาพ แต่การจะเดินบนถนนนี้ เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังพระองค์ ถ้าผมได้ฟังเธอก่อน ผมคงไม่คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีในการพาคนทานมังสวิรัติไปเดทที่ร้านสเต็ก